ต่อสัญญา
คู่นี้ก็ ถือเป็นสาวสวยวงการนะฮะ
สาวสวย
เขินก็ไม่บอก
สาวสวย
สาวสวย ดู เอฟ ซี พี่เขา
เปิดดีด้วยเนี่ยไปเล่นไป ผมเปิดดีนะเนี่ย
คือ
โทษครับโทษครับ
ไม่ไม่ต้องดูแล้วว่าเล่นสนุกยังไง
ใช่
<laughs> ดูเวลาพี่เขาเล่นก็พอ
ใช่ เอาแล้วไง
นี่ ได้ก่อนได้ก่อนได้ก่อน
ไม่ก่อน
นี
กันไป่ก่อน
นิดนึง กันก่อนกันก่อน
ไม่นอนแล้ว
แบบนี้ผู้ชายต้องมีแต้มต่อให้ผู้หญิงหรือเปล่าคะเนี่ย
อ่ะอันนี้
ใช่ไหม
แล้วนับเราได้ไหม
เฮ้ยพี่หนูก็ผู้หญิง จริงๆแล้วมันควรจะมีให้นะ
มันก็จะมีแล้ว
จริงนะ
เนี่ยแล้วพอจบคู่นี้เสร็จปุ๊บเราเราจะเบรก สิบห้านาทีก่อนแล้วเราค่อยกลับมาเซตที่สองของรอบหกสิบสี่
โอเค
รอบต่อไปเนี่ยมันจะมีนักกีฬา น่าดูก็มีใบพัดใช่ไหมใบพัดคู่แรกเลย
แปด
อืมค่ะ
แล้วก็มีไบร์ทศรีราชา
อืม
นะครับเนี่ยสองคนนี้ในใน
เก้า
session ที่สองอ้าวเข้าเบรกแล้ว แป๊บเดียว อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวแข็งใจ
นั่นไม่คิวหรือว่าแฉลง
สุรศักดิ์เก้า
อย่าทำผู้หญิงแรง
อย่าทำแรงนะคะคุณแม่ไม่ชอบ
<laughs>
ดีแล้ว
อุ้ยนิดเดียวเองพี่กิ๊ก
อุ้ย นิดเดียว คนภาคซ้ายชื่อใบพัดปะครับเหมือนเคยเจอที่ร้านยาดอง
ขอบคุณเพื่อน เพื่อนชอบเข้ามาบั่น เป็นเป็นคนที่เพื่อนรัก รักและนึกถึงอยู่ตลอดเวลาเจอกูที่ไหนไม่ได้เจอที่ร้านยาดองบ้างเหล้าบ้าง
พี่ยอดร้อนเงินอ่ะใช่ครับร้อนเงินครับร้อนเงินมากๆครับ มี Facebook Fanpage ไหมครับ
บอกแล้ว
อ๋อมีอ๋อมีด้วยเหรอ เพิ่มไม่ได้มานะ
อ้าว ตอนนี้แต้ม นำไปเก้าแต้มแล้วนะคะเนี่ย
กาแต้ม
พี่กิ๊กก็
นั่นภาคหรือบนอะไรกันครับ
พูดคุณพุทธไอ้คุณพุทธ
ไอ้เฮียพุทธ
<laughs> พี่อย่าเติมสรรพนามให้เขาสิ
ดาว ที่หนึ่งเท่าไหร่ที่หนึ่งได้สองหมื่น
บอกไปแล้วพอ
อืม สวัสดีจ้าบอส
กัน
กัน
กันดีนะคะเนี่ยโอ้โห safety ได้สวยมากลูกนี้เนี่ย
กันไปก่อน ใช่ไหม ดูไม่ออกแล้วกันเดือดสู้
ผู้หญิงทำทำถูกเสมอค่ะ
โอ้ยโอ้โหลูกนี้สวยว่ะ
หนึ่ง
ผู้หญิงถูกเสมอ
ไม่น่ารอดละไม้นี้
พี่เขานี่ ไม่ไว้หน้าผู้หญิงหน่อยเลยนะ
ใช่ เป็นเป็นพี่พี่ก็ทำตั้งสองหมื่นเนี่ย
แต่ทุกคนมาหนูรู้สึกว่าเขาไม่ได้เน้นเอาเบรกกันนะ
ใช่เอาเนี่ยดูดิแต่ละคนเนี่ยบันเทิงล้วนๆ
เขาแบบว่าเน้นจะชนะกันอย่างเดียวนะ
ถูกเอาแน่นอนดิเอาชนะไปก่อน
เออชนะไว้ก่อนเดี๋ยวเบรกได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะ
ใช่ไม่ได้หรอ
แต่รางวัลเบรกนี่เท่าไหร่นะคะพี่
ห้าพัน
อ๋อ
high break ห้าพัน maximum ครั้งละห้าพัน
สุพรหก
หุยก็ค่าน้ำมันเลยนะ
ได้ค่าน้ำมันเลยนะได้แถมหมูกระทะด้วยมื้อใหญ่เลยนะหมูกระทะ เสียงสะท้อนสะท้อนครับ กิ๊กสู้ๆนะเอ้ยนี่เขามีเขามีแฟนคลับด้วยนะกิ๊ก
อ่า อืม เอฟ ซี พี่กิ๊กค่ะ
อืมเอฟ ซี เยอะโอ้ เหลือหนึ่งนาทีครึ่ง
เหลือนาทีครึ่งแล้วนะคะเนี่ยสิบห้าแต้มถือว่าโอ้
เหลือนาทีครึ่ง
my
หนึ่ง
เนี่ยนะมุดดูใน
god นำเยอะมาก
ดูใน หน้าจอก็จะมีแบบ shot clock แบบถอยหลัง
อ่าฮะ
สิบห้าวิด้วยนะ
อ๋อจริงเหรออ๋อหนูเพิ่งเห็นอ๋อใช่ใช่ใช่
นี่ไงข้างล่างเล็กๆเห็นไหมเห็นไหมเป็นแถบแดงๆเห็นไหม
อ๋อใช่พี่เพิ่งสังเกต
เออ ไม่ใช่ธรรมดานะ
หก
มา
โอ้โหเขาตบเขาตบไม่ยั้ง
โอ
เจ็ด
นะ
้อร่อยเลยกันแกงผู้หญิงอร่อยเลย
อ๋อ สงสารอ่ะ
สนุกเลย
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห ลูกนี้
เก่งครับผู้หญิง
สิบสี่ สิบห้า
โอ้
สุพรสิบห้า
เฮ้ย ทันไหมหมดโต๊ะทันไหม ยี่สิบวิ
มันต้องมีสโลแกนไอ้นี่บ้างนะ ผู้ชายคนแก่และคนชรา
ใช่ แล้วหนูไปทำคนแก่นะ
สอง
หนูต้องเจอใครในรอบต่อไปดูสิ
มันไม่ได้เลยอ่ะ
อุ้ยต้องเจอพี่บุญมีนะหนูแพ้ได้นะพี่บุญมีพอๆพี่ยอดเลยนะ
จริงป่ะเฮ้ย
พอๆพี่ยอดเลยนะ
จริงป่ะ
จริงๆลูกไก่ก็ดีพี่ยอดอีก
โอ้พระเจ้า
จบแล้ว อังกฤษสอง
ไม่เอาตอนตอนนี้หนูแพ้ได้
น่าจะแบบ
สอง
ทุกคน
น่าจะเป็น top top ของที่เนี่ย
ใจนะ
อ๋อ
top ห้า top หกเอาจบแล้วครับ